สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่อง DM นะคะ หนูชื่อดีค่ะ
หนูชื่อมิลินค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวตลาดน้อย และก็คาเฟ่อาร์ตทอยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เดี๋ยวเราจะนั่งรถตุ๊กๆไปตลาดน้อยนะคะ ไปกัน นี้นะคะ เราถึงตลาดน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาดน้อยกันไปเลย ตอนนี้เราอยู่ในตลาดน้อยอยู่ในอาร์ตแกลเลอรี่ทุกคนสามารถมาดูกันได้นะคะ ที่นี่มีภาพวาดหลายอย่างมากเลย เราถึงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะดูสิวิวสวยงามมีเรือแล่นผ่านเต็มไปหมดเลยแล้วเสร็จเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้เรามากินข้าวที่ก๋วยเตี๋ยวเรือกลางกรุงนะคะ นี่เมนูอาหารตอนนั้นเราสั่งอันนี้ไป 55 บาท ลูกชิ้นหมูน้ำใสนะคะ เราสั่งลูกชิ้นหมูน้ำใสมาก็เสร็จพออาหารมาจะรีวิวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะนี่ น่ากินมากจะมาลองกินกัน เริ่มที่ หมู หมูมีความนิ่มอร่อย นี่มีรสชาติด้วยลองกิน ต่อไปจะรีวิวเส้นของเขาไม่ต้องสั่งเป็นเส้นเล็ก เส้นเล็ก เส้นเล็ก มีความหนึบ มีความเหนียวอร่อย กรุบกรุบ แล้วมีแถมเกี๊ยวมาด้วย ดู ให้มาเยอะมาก ทุกอย่างคือให้มาเยอะมาก นี่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว ทุกอย่างคือให้อร่อยมากค่ะ หมูก็อร่อย หมูก็อร่อย เส้นก็ไม่แพ้ เกี๊ยวก็กรอบ เนี่ย เขาให้มาเยอะมากเดี๋ยวเราขอไปตัวกินข้าวแล้วเสร็จกินข้าวเสร็จจะไปคาเฟ่กันบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราถึงร้าน Amass Coffee Art Toy แล้ว เราจะเข้าไปสั่งนะไปเลือก Art Toy ทำกิจกรรมต่างๆกันไปกันเลย ค่ะ ขอสั่งน้ำหน่อยค่ะ
เอาน้ำอะไรดีคะ
เอาน้ำเอาสตรอเบอรี่มิลค์ก็ได้ค่ะ
120 บาทค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่น้ำสตรอเบอรี่เรามาแล้ว นี่เราจะชิมให้ดูนี่เลยมาชิมให้ดู อร่อยมาก หวานกำลังหวานพอดีรสชาติก็ดีด้วย นี่ที่นี่มี art toy ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ art toy กันไปกันเลย เย้ นี่ซื้อกล่องสุ่มนะ น้องแมว นี้เรากำลังทำพวงกุญแจอยู่นะคะ
ดีอ่ะ
จะทำพวงกุญแจมาทำเป็นแบบปักที่ art toy
ดีโชว์หน่อย่
นี ขวด
นี่เขาทำพวงกุญแจต่อใช่ไหมคะ
สวยงาม เลิศนี่ไงน้องแมวได้อะไรอะเขาทำมาให้แล้ว สวยมากน่ารักนี่นะที่นี่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลย เราไปทำของเล่นพวก art toy มาด้วยแบบ art toy ที่นี่เยอะมาก แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเต็มเลย นี่เห็นไหมดูสิ นี่สิ่งที่เราทำพี่เขาจะรีดแล้วก็นี่อันนี้ของเพื่อนนะคะ เราขอยืมของเพื่อนก่อน นี่ของเราเดี๋ยวเราจะเดินไปดูสิ่งที่ตรงที่เราทำกันนะ นี่คือน้องแมวของเรา น้องแมวของเราที่เราแบบทำพวงกุญแจเองไปให้พ่อนะคะ หอที่ที่เราทำพวงกุญแจเอาไปให้แม่ นี่เต็มไปหมดเลย ราคาเขาเริ่มที่ 20 บาท นี่เห็นไหมมีหลายอย่างสวยงามก็มีกระเป๋าให้เลือกหลายอย่างมาก ประมาณ 100 ขึ้นไป นี่เห็นไหมสวยเลิศประปัตตภีของเลิศและเลิศ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมทุกอย่างของคาเฟ่นี้ของอาร์ตทอย นี่เราไปซื้อแมวมา ราคา 380แบ่งเพื่อน นี่คือแมวที่เราได้ นี่แมว3ตัวสามารถมาห้อยกระเป๋าได้ค่ะ นี่ดู แม่มีอีก2ตัว นี่เราจะมาเมื่อเสร็จเราจะมาบอกรสชาติ รสชาตินี้มีความอร่อย หวานพอดีทุกคนมาได้ รับรองว่าอร่อยเยี่ยมเลย ทุกอย่างที่เราได้วันนี้นะคะ นี่ได้กลับบ้านไปด้วย นี่ของเพื่อน นี่ของเรา นี่เราจะได้เอากลับบ้านเอาไปให้พ่อแม่แล้ว นี่ มาสรุปเกี่ยวกับอันนี้นะ ตั้งแต่เช้า จนตอนนี้ เราได้นัดกันที่หัวลำโพง แล้วเสร็จเราได้ไปตลาดน้อย ได้ไปถ่ายกำแพงศิลปะของคนในชุมชนนะที่เขาวาดกันสวยงามมาก แล้วเสร็จแล้วพอดูทุกอย่างเสร็จถ่ายเสร็จ เราก็ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกลางกรุงก๋วยเตี๋ยวกลางกรุงมีรสชาติอร่อยเขามีแบบอาหารญี่ปุ่นเป็นแบบไทยบวกญี่ปุ่นมีทั้งราเมงแล้วก็เตี๋ยว คนก็ไปได้นะคะแล้วเสร็จที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ที่เรากินข้าวเสร็จก็มาก็ทำกิจกรรมต่างๆ ได้นะได้ของมา วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยเราจะลากันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะบ๊ายบายไปแล้ว ไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว